ไม่ใช่ครับลุง
ไปไม่ได้
บอกเขา
ไป
รถพลิกคว่ำ
รถมีรถคว่ำอยู่บนสะพานครับ
ใช่ค่ะรถพลิกคว่ำอยู่บนสะพาน
ไปไม่ได้ไปแล้ว
เพราะว่าเขากำลังยกอยู่
ไปแล้วเฮียคันนู้นไปแล้ว
mini heart mini heart mini heart
เจอกูแซว
mini heart
แซว
มอมแมมแค่ไหนก็ยังเท่เดินกันเป็นแก๊งอย่างไม่มีเกเร อันแน่ พร้อมเลยคุณ กูเกือบเข้าบ้านใครไม่รู้ ขับรถเข้าบ้านใครไม่รู้คุณพร้อมหรือไม่
มายัง ต้องใส่ซาวให้ปะ
ดึงดึงถ้าทุกคนยังลืมจำได้หาไม่ได้นะขึ้นให้ นี่รอๆเลย เขาอยู่กวาดบ้านอยู่
ไม่กวาดบ้านอยู่ ทรมานไปเหี้ย
เฮ้ยบ้านผมมีต้นคริสต์มาสบ้านผมไม่มีห้า
คือน่าจะยังอะ ตามชีวิตฮะ
นี่แล้ว
เสียงที่คุ้นเคยนะเพื่อนรักเรา
ใช่ที่เสียงที่คุ้นเคยอันนี้คือเสียงฮานะทุกคน
นะครับนี่ก็2 ชั่วโมงผ่านไปนะ ยังไม่มีวี่แวว ของฮาร์ดนะ
ขยันกันซะด้วยนะไอ้เหี้ย
นี่เป็นไงเป๊ะเลย
ไอ้เหี้ย ตั้งแต่เช้ากูก็อยู่ศาลายากูก็เพิ่งกลับจากศาลายาเนี่ยไอ้เหี้ยจะไปไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปกันต่อนะวันนี้เราจะไปเชียงใหม่
ขยันซะด้วย
เชียงใหม่เราไปไม่ได้เราก็จะไปชลบุรี
มึงเอาเสื้อผ้ามาเผื่อกันหรือไงอะไรไอ้เหี้ย
เราไปกลับปะใช่ปะ เฮ้ยมึงคุยกูหน่อยดิ
เอาให้มึงไหวนะ มึงไหวมึงไปเอา
ฮาร์ดกำลังเล่าเลยฮาร์ดต่
อกดคาเนี่ยมั้งปิดไฟให้กูเล่าอะไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้ไง
เขาเด็กดิ้งมานั่งเฉย
อ๋อมานั่งทำอะไรกัน
เด็กเอ็นอ่ะไม่รู้ก็มากินเหล้าไงเขากินเหล้าบ้านเขารู้บ้าน
เด็ก N นี่มันมีเด็ก A B C D E ไหม
น่าจะมีถึงยันแซดอะไรอ่ะ
อ๋อมีถึงยัน Z
พี่ปวดหัวว่ะสัตว์อันนี้ไม่ได้มุกกูไปโรงพยาบาลมาแล้วกูนั่งรถทั้งวันแล้วกูไปแวะเซ็นทรัลแต่กูเพิ่งกลับบ้านที่ปวดหัว
แล้วแวะเซ็นทรัลทำไมนี่ไปกับใคร
ไปกับครอบครัวไงแล้วเขาก็ซื้อของขวัญปีใหม่
นี่ก็ครอบครัว
อ่ะมึงซื้อของขวัญปีใหม่ให้กูคนละอันนะ
ก็ซื้อให้กูดิ
มึงก็ซื้อให้กูด้วยดิ
พอแล้วเอาคนอื่นบ้างแต่ทำกูจะเยอะเกินไปละ
คุยมาเยอะ
คุยมาเยอะแล้ว
คุยมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ต้องเปิดโค้ดค้า
เดี๋ยวรอไปถึงตรงนู้นก่อน ก่อนที่อะไรจะ
มันจะหมดนะ
ใช่ก่อนที่แบต GoPro จะหมดก่อนไม่มีอะไรถ่ายนะครับก็ประมาณนี้อาร์ตฝากแบบไปถึงตรงนู้นแบบตัดไปตรงนู้น
ไปเลยเดินกลับมาเขาเดินกลับมาแล้ว
แต่คือมีแค่พวกกูรู้ไงว่าตำรวจคุยกับพวกกู
แล้วเราว่าเจอเหตุการณ์แล้วด้วย
แล้วคือชาวบ้านงงเกิดที่อะไรขึ้น
เขาถ่าย
ไม่ใช่ครับลุง
ไปไม่ได้
บอกเขา
ไป
รถพลิกคว่ำ
รถมีรถคว่ำอยู่บนสะพานครับ
ใช่ค่ะรถพลิกคว่ำอยู่บนสะพาน
ไปไม่ได้ไปแล้ว
เพราะว่าเขากำลังยกอยู่
ไปแล้วเฮียคันนู้นไปแล้ว3 ทุ่มแล้วน่ะเฮียเอ้ยอะไรจะซูมทำไมเล่า
เนี่ยเมาป่ะครับเนี่ย
อ้าว เขามา
มาแล้ว
ตอนกูจะไป
เอารถออกยังลุง
ไปได้เลย
เขาบอกไปได้เลยเฮ้ยกระบะน้องโอ้แซงกันหมดเลยอ่ะ ไอ้พวกเฮียนั่นเขาไปกันฉุยแล้วมั้งขวา
มันมาอย่างงี้ป่ะ
เฮีย
เตือนใจให้ทุกคนนะปลอดภัยครับขี่ปลอดภัยครับไปเที่ยวไหนกันก็ขับขี่ปลอดภัยใช่ไหมครับฮาร์ด
ใช่ครับ
มึงขับเฮียอะไรฮาร์ดมันใช่เรื่องตลกไหม
ไม่คือไอ้เหี้ยตั้งงานกูขับแค่ว่าต้องงานมึงแบบว่าไม่ถ่ายมาถ่ายตอนแบบนี้แล้วก็แบบมันเป็นอุทาหรณ์ไงก็แค่นั้นแหละกูแค่แบบว่า
ใช่เรื่องน่าขับไหมฮาร์ดถ้าเกิดเป็นเรื่องกับตัวเองอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไงกูขับแค่มึงไงนี่
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่นะครับทุกคนฮาร์ด SKK นะทุกคนขับนะครับสถานการณ์แบบนี้
กูไม่ได้ขับเขาไอ้เหี้ยคืนวันที่3 2 ยามกว่า2 ยามกว่าคือใครก็ได้ไปถือเถอะกูว่ากูไม่เหมาะกับการถือกล้องว่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือคนที่เม้นใน TikTok
ครับพี่ครับผมไปเม้นไว้ครับพี่
ที่หลังยานะครับ
ครับขอโทษครับ
โอเคครับ
ครับพี่
หมูเสียวเลยเสียวเสียวไม่ขึ้นมาเสียวว่า
นะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับร้านที่เราคุ้นเคยในสมัยหนุ่มๆวัยหนุ่ม
ผมไม่ค่อยอยากจะแทงหรอก
All I hear go get the money, so I go get it. Hate me, I do something right, so I'ma let 'em. Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. All I hear go get the money.
เรียบร้อย
จบเลยดีป่าวะไม่ได้เล่นว่ะ ไม่จบไม่จบไม่จบ
เฮ้ยเรียบร้อย
ให้
อะไรมึงต่อ
Nope.
รอยังไม่สิ้นอย่าเพิ่งกินน้ำนม
อมสวยๆเลยอม โอ้โหสวยงาม
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วไม่ลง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 
อุ้ยอุ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ตรงนี้ตรงนี้
นี่ข้อมูล
ได้อยู่สิ
เข้าเปล่า
เฮ้ย งานยาก
ยาก ไม่
ยาก
ไม่น่ายากนะ
ยาก
ไม่ลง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 
เฮ้ย
เอาฝั่งสุดท้าย
พอก่อนพอก่อน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าไม่เข้าอ่ะ เอาลงรูไหนนี่เหรอ
Mini heart mini heart mini heart
แซวแซว เจอกูแซว
Mini heart
แซวแซว
ไอ้สัตว์นี่
ไอโอไม่แซวเขาเฮีย
ไอ้โอ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลย
จิตวิทยาจิตวิทยาฮะ
ไอโอไปแซวเขาอะ
เหี้ยเป๋เลยกูเป๋เลย
เชี่ยโอไปแซว เสียเลยทีนี้
สัตว์เอ้ย
โดนจิตวิทยาเอาไป
สัตว์ไอ้กูเป๋เลย
ยังไง ยังไงสิยังไงสิ เรียบร้อยเคยดูนะเพื่อนกูบอกว่าไงใกล้เกินเดี๋ยวดู
เอาลงหลุมไหนชี้ก่อนเดี๋ยวกูไปอยู่ปากรูเลย
ล็อกเหรอ
เอ้ยกูหลับตาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์โหดเหรอ
มึงควักอะไรนี่อ่ะ
ร้อย
1-0ไป
เกมแรกฮะทุกคนเกมแรกก็จบไป เดี๋ยวไปรอดูเกม2
เรียบร้อยดิโดนวางแท็บแม่งได้รัวๆเลยเฮีย
โอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยดิ
อุ้ยเหลือดำเหลือดำ ถ่ายอยู่
ทันหรือเปล่า
ทัน
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเฉือนซ่อนเล็บนี่ อันนี้ความรู้จริงๆนะความรู้จริงถ้าเราเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะเราอยากล็อกให้ไม้มันตรงๆแบบถ้าอย่างเงี้ยมันจะแทงแบบสายๆถ้าเราค้างกดเอาอกกดไว้อ่ะดูตรงอกอย่างเงี้ยแล้วไปดูปลายไม้มัน ไม่ใช่ เห็นแค่ตรงนี้ก็พออันนี้คืออาจารย์สนุกสอนจริงๆนะอาจารย์ที่เขาสอนแทงอ่ะเขาอยู่อย่างนี้เขาเป็นสนุกแบบว่าแข่งเลยอันนี้คือเขาเป็นเคยแข่งระดับแบบจังหวัดหรือที่อะไรไม่รู้ของเขา
อ่ะ
อบต
น่าจะอบตสคบมาหมดอะไรอะเรียบร้อยท่านี้เข้าแน่ๆท่านี้เข้าแน่ๆเรียบร้อยแพ้เลย
อุ้ย ไอ้เหี้ยเข้าพร้อมกัน
2-0 ขาวลงน้องขาวลงหลังดำเราชนะ
ไอ้เหี้ยไม่เข้าพร้อมกัน
โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวเราไม่ได้ไปคาราโอเกะกันต่อเดี๋ยวมาสรุป
ยิงมาตั้งนาน
ให้ฟัง ดีกว่าตอนท้าย
ตอนที่เราไปก่อน
โอ้ ก็มันสำคัญสำคัญแต่ทำไมไม่คิดว่าเราสำคัญสำคัญก็ยังไป ก็ไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้ทำไม แล้วเธอจะกลับมาทำไม ใจมันเพียงบอกมา กลับมา เพียงบอกยังว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำไม โปรดเธอช่วยกลับมาที่เรายัง
สวัสดี
ไป ช่วยแม่หน่อยน้องโดนหอบใส่ หน่อยน้องน้องกดไหล ที่ใดไม่ว่าไกลกันแต่อยากจะมีจะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่ น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 
อย่าเรียกพี่ไว้เรียกพี่บิด
ใช่เหรอวะ เสียงความรู้อย่างกับปืนและโบนเดินแรปโปกูอยู่บนที่โซ่ ช่วยแม่หน่อยน้อง เดินไปที่ไหน
เรียกร้องเพลงมาแค่คนเดียว
ไปที่ไหนไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้อง
กูร้องได้
แค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่กูไก่อะไรไปลูกต้องตาก็ฟังแล้ว โชว์แอนดำตึงจากเปล่าน้องน้องสาว จะพาไปเที่ยวสิงคโปร์ จะพาไปเป็นจริงว่าขา ตอนอยู่กับหนูพี่สาวสนอยู่บนถนนพี่สาวลอยน้องคอยตั้งคอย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 พี่กลับมา บุญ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 น้องสอนพี่น้องสอนพี่ น้องสอนพี่ บุญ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 น้องสอนพี่น้องสอนพี่โอ้น้องไอ้พาไปยาวไปดูไหนกับคนเก่าอ่อนเจ้าอ่อนเจ้าอ่อนเจ้า ไงวะมีมอเตอร์ไซค์รอสิเจอเรื่องวันวิเทศแล้วอะไรเกิดอะไรกันน้องที่ตอนไทยที่เราได้ มีข้าวปลามีข้าวเก๋า
บิดลูกสุกแล้วก็บิดลูกเสาบิดไฮโลบิดลูกเต๋าบิดปลาทูแล้วบิดปลาเก๋าบิดกระบะบิดกระบะเจอกันแล้วก็บิดกันบิด ได้อย่างนี้บิดแล้ว
สวยแล้วโอ้ยจบที่ขอตี จะติดกระบวนตำรวจก็ปิดคนนั้นก็ปิดคนน้อยก็ปิดเดี๋ยวมาไม่ปิดได้เจ้า คนโสดก็หาเมียได้แล้ว กูไม่ได้ลงไหน
แต่เขาไม่รัก
เจอเธอไปกันไอ้หนุ่มกูดบอย ชอบจริงๆเธอเดิน บอก รอตรงนี้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้หรอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ทำยังใจเธอไม่บอก เธอตรงนี้จะต้อง ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยไม่รักฉันก็ต้องไป ก็ไม่รู้แบดบอย แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไปก็ไม่รู้พูดบ่อย
ก็นะครับทุกคนครับวันนี้เหนื่อยมากเราได้อะไรมาเยอะนะ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์
นะครับ
กดแชร์ กด subscribe เราด้วยนะครับ เพราะแบตจะหมดแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยไม่รักฉันก็ต้องไป
เจ้าพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy.